หัวข้อหลักของเราในวันนี้ก็คือผมไปงานสายไหมมูฟครั้งที่เจ็ดเรื่องราวมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยเท้าความสั้นๆนะครับวันที่ถ่ายก็คือวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เนาะเป็นวันที่มีการจัดกิจกรรมนะครับที่เรียกว่าสายไหมมูฟครั้งที่เจ็ดซึ่งแม่งานก็คือคุณทนายแจมนะครับศศินันท์ธรรมนิธินันท์ภาษาชาวบ้านก็คือว่ามันก็คืองานสมาชิกสัมพันธ์ของทนายแจมนั่นแหละทีนี้แขกรับเชิญเนี่ยก็จะมีอยู่สองช่วงนะฮะช่วงแรกก็จะเป็นการพูดคุยว่าสสกทมเนี่ยทำอะไรไปแล้วบ้างนะฮะก็คุยกันสี่คนนะมีทนายแจมไอซ์รัชนกสสคุงสสโบ้ช่วงที่สองก็คือหัวหน้าเท้งนะครับมาพูดคุยกับหนุ่มเมืองจันทร์เอาจริงๆก็ไม่ได้พูดคุยหรอกก็คือหนุ่มเมืองจันทร์เป็นคนถามเท้งเป็นคนตอบแค่นั้นแหละเท้งมาตอบคำถามหนุ่มเมืองจันทร์นะครับนี่ก็เป็นหัวข้อหลักของงานเนาะผมขอเล่าตั้งแต่การเดินทางเลยแล้วกันนะครับก็คือการเดินทางมาที่งานเนี่ยมันมีอยู่สองทางส่วนตัวผมมาทางที่สองนะฮะก็คือผมลง บี ที เอส สะพานใหม่มานะครับซึ่งตรงนี้มีประเด็นนิดนึงนะก็คือพอผมลง บี ที เอส ใช่ไหมทนายแจมบอกให้ขึ้นรถสายหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าซึ่งผมอะไปยืนรอประมาณครึ่งชั่วโมงอะไม่ไม่มีรถผมก็รอไปเถอะนะครับไม่มีรถสุดท้ายผมเลยต้องขึ้นแท็กซี่มาที่งานเนาะก็เป็นอะไรที่น่าเจ็บปวดมากเพราะว่าเราตั้งใจขึ้นรถเมล์มาไงและเอาจริงๆอะขากลับก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนขาไปเนี่ยมันอาจจะมีรถเมล์สายเดียวที่มันมาทางนี้ถูกไหมแต่ขากลับอะผมก็มีความรู้สึกว่าเออเฮ้ยเราขึ้นรถเมล์สายไหนก็ได้เพราะว่ามันเป็นทางตรงมันมีทางเดียวมันไม่มีทางแบบออกซ้ายออกขวาดังนั้นเราขึ้นรถเมล์อะไรก็ได้ถูกปะแต่ขากลับอ่ะก็ไม่มีรถเมล์เหมือนกัน ผมเลยต้องโบกแท็กซี่เพื่อนั่งมาที่ บี ที เอส อีกทีนึงนะฮะเรียกว่าการเดินทางนี่เป็นอะไรที่ยากลำบากมากนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาตั้งใจให้เราแบบเห็นถึงปัญหาขนส่งสาธารณะของกรุงเทพหรือเปล่าวันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าสิ่งที่แน่ใจก็คือการเดินทางนี่ค่อนข้างที่จะยากลำบากนิดนึงนะสำหรับคนที่ไม่มีรถอะเนาะทีนี้หลังจากที่ผมลงแท็กซี่มาเนี่ยตัวภายในงานเนี่ยมันต้องเข้าไปในซอยไม่ได้ลึกมากนะเดินไปนิดๆหน่อยๆแต่ว่าพอคุณลงรถมาเนี่ยผมลงรถตรงนี้เลยนะฮะแล้วหน้าปากซอยของงานเนี่ยก็จะมีทีมงานของทนายแจมเนี่ยยืนรออยู่นะฮะอันนี้ก็เป็นป้ายใช่ไหมอันนี้ก็เป็นทีมงานใส่เสื้อสีส้มพอผมลงรถมาปุ๊บเนี่ยเขาก็ถามมางานสายไหมมูฟใช่ไหมผมก็บอกใช่ครับใช่ครับเออเขาบอกเออเข้าไปเลยอะไรเงี้ยก็คือแบบว่ามีเจ้าหน้าที่ต้อนรับอย่างดีนะฮะพอเดินเข้ามาสักพักนึงเนี่ยคุณก็จะเห็นเนี่ยก็คือคนเสื้อใส่เสื้อสีส้มแล้วก็มีของขายเต็มไปหมดก็แน่นอนแหละว่าเรามาไม่ผิดด้วยด้วยความที่ตัวตัวร้าน Win and Wine อ่ะเป็นร้านที่จัดงานเนี่ยมันไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่มันต้องเดินเข้าไปนิดนึงครับซึ่งก็ไม่ได้ไกลมากเนาะทีนี้ก่อนจะเข้างานเนี่ยมันก็ต้องลงทะเบียนนู่นนี่นั่นก่อนนะฮะผมก็ไปเขียนชื่อเขียนอะไรเรียบร้อยเนาะหลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จเนี่ยเขาจะให้ของสองอย่างกับเราหนึ่งก็คือหนังสือพิมพ์ของพรรคประชาชนสองก็คือโบชัวของทนายแจมนะครับเอาหนังสือพิมพ์ก่อนหนังสือพิมพ์ของพรรคประชาชนเนี่ยมันก็เหมือนกับสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารให้กับสมาชิกพรรคหรือคนที่มางานนั่นแหละว่าเออเนี่ยลำพูนเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยน ให้ได้เราจะต้องแบบทำลำพูนให้เป็นแบบอย่างอ่าแล้วก็มีโฆษณาการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะที่ที่จะมาในช่วงประมาณกลางเดือนมีนาถ้าเปิดไปข้างในก็จะเป็นข่าวสารต่างๆที่ทางพรรคอยากให้เรารู้นั่นแหละนะครับอันนี้ก็ rare item มากๆนะผมก็ยังเก็บไว้อยู่นะเป็นของที่ระลึกที่ดีส่วนโบชัวทนายแจมนะก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็จะเป็นเบอร์ติดต่อเนาะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าการติดต่อร้องเรียนปัญหานู่นนี่นั่นนู่นนะครับบรรยากาศภายในงานเนี่ยก็มาดูรูปด้านขวาได้เลยทางขวามือก็คือทางเข้างานเนาะบรรยากาศร้านเนี่ยมันจะเป็นแบบสไตล์ป่าๆหน่อยนะฮะโต๊ะก็เป็นแบบโต๊ะไม้แล้วก็มีเก้าอี้นั่งเนาะแล้วทีนี้ทางซ้ายของงานเนี่ยก็จะเป็นโซนของการจัดกิจกรรมนะครับก็ไม่มีอะไรมากอ่ะสสสี่คนนั่งคุยกันนะฮะถือไมค์คุยกันแล้วเราก็นั่งฟังไปซึ่งช่วงที่ผมเอารูปมาให้ดูเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่คุณเท้งเนี่ยไปให้สัมภาษณ์พอดีนะครับคนก็จะน้อยๆหน่อยซึ่งเอาจริงถ้าถามว่าคนเยอะไหมเนี่ยเอาจริงๆแล้วว่าสิ่งที่เยอะที่สุดในงานอ่ะคือนักข่าว <laughs> นักข่าวเยอะมากครับแล้วแล้วนักข่าวหนึ่งสำนักเขาไม่ได้มาคนเดียวนะครับหนึ่งสำนักเขามาหลายคนแล้วนักข่าวรวมๆกันเนี่ยผมเห็นเกือบทุกสำนักอะท็อปนิวยังมีอะดังนั้นถ้าเกิดว่าตัดทีมงานตัดพนักงานร้านตัดนักข่าวออกเนี่ยถ้าให้ดูดูจากการคาดการณ์เนี่ยนน่าจะมีคนอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนอันนี้ผมคาดการณ์นะอาจจะผิดก็ได้แต่บรรยากาศงานโดยรวมก็ประมาณนี้นะฮะผมก็มาถึงแบบเลทๆหน่อยก็คือประมาณ เก้าโมงครึ่งทีนี้แน่นอนนะครับผมเองก็ไม่ได้กินข้าวมานะครับพอเดินเข้ามานิดนึงเนี่ยเราก็จะเจอกับขนมของว่างที่เขาแจกให้กินฟรีคือมันเป็นของว่างอ่ะแต่ผมกินเป็นอาหารหลักซึ่งเอาจริงเราก็ทำได้ดีนะก็เนี่ยมีไก่ป๊อปข้าวโพดทอดแล้วก็ปอเปี๊ยะแล้วก็สลัดนะอันนี้รู้สึกดีมากที่เขามีสลัดมาให้เพราะว่าถ้ามันมีแต่ของทอดเนี่ยมันอาจจะเลี่ยนไปนิดนึงเราก็สามารถที่จะกินเป็นอาหารจานหลักได้เลยครับเหมาะมากสำหรับคนที่ไม่กินข้าวมาอันนี้ดีมากส่วนน้ำนะก็มีน้ำเปล่ากับน้ำส้มนะครับซึ่งน้ำส้มเนี่ยผมขอตินิดนึงก็คือเขาเล่นใส่น้ำแข็งลงไปในน้ำส้มแล้วตอนที่ผมไปกดเนี่ยน้ำส้มมันก็จืดแล้วนะครับดังนั้นถ้าให้แนะนำเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเอาน้ำแข็งใส่ลงไปในน้ำส้มเลยนะมันจะจืดแยกน้ำแข็งดีกว่าเนาะซึ่งเอาจริงๆแล้วเรื่องของอาหารและเครื่องดื่มฟรีเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของงาน <laughs> นั้นผมก็ขอขอเลยนะว่าแบบถ้ามีงานอื่นๆนี่ขอให้แบบมีของฟรีแบบนี้เนาะอันนี้ดีมากทีนี้ถัดมาในเรื่องของรายการหลักของงานเนาะก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะมีสองช่วงเนาะเป็นช่วงที่สสสี่คนนั่งคุยกันครับกับช่วงที่คุณหนุ่มเมืองจันทร์เนี่ยสัมภาษณ์คุณเท้งเอาช่วงแรกก่อนนะครับช่วงแรกก็คือช่วงที่สสสี่คนเนี่ยนั่งคุยกันเขาก็คุยกันเนี่ยแหละว่าทำงานอะไรไปแล้วบ้างยื่นเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปแล้วก็คือไม่มีอะไรมากอ่ะคุยเรื่องการเมืองกันนะใครอยากรู้ว่าเขาคุยอะไรกันเนี่ยตามไปดูรายการเฟนทอล์กได้นะเขาถ่ายหมดแล้วเนาะแต่ผมว่า main event หรือไฮไลท์เด็ดของงานเนี่ยก็คือการที่หนุ่มเมืองจันทร์เนี่ยเขาสัมภาษณ์คุณเท้งอันเนี้ยผมประทับใจนะเพราะว่าแต่ละคำถามอ่ะคือมันไม่ได้สักแต่จะถามนะนักข่าวบางคนเนี่ยคือเหมือนแบบนายสั่งมาให้ถามอ่ะแล้วก็ถามมาแบบมั่วๆซั่วๆถามแบบถามไม่คิดอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้านายสั่งมาให้ถามแบบนี้แต่ว่าเวลาหนุ่มเมืองจันทร์เขาถามคำถามเนี่ยมันเป็นคำถามที่แบบมันเหมือนคิดมาแล้วอ่ะว่าเออเฮ้ยเรารู้สิ่งนี้เราไม่รู้สิ่งนั้นงั้นเราถามสิ่งนั้นละกันอะไรอย่างเงี้ยคือผมมีความรู้สึกว่าคำถามที่เขาเตรียมมาเนี่ยมันดีมากซึ่ง เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะทำคลิปสรุปให้ฟังแล้วกันว่าคุณเท้งเนี่ยตอบคำถามในหนุ่มเมืองจันทร์บ้างนะครับแล้วแต่ละคำถามเนี่ยก็เป็นคำถามที่ผมอยากรู้ทั้งนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมทำสรุปให้ฟังกันแล้วกันเนาะซึ่งบรรยากาศของงานก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากทั้งงานก็คือนักการเมืองนั่งพูดเรื่องการเมืองกันนั่นแหละแล้วช่วงก่อนจบเนี่ยก็จะมีช่วงแบบให้คนที่มางานเนี่ยถามคำถามได้นิดหน่อยครับซึ่งก็เหมือนเป็นเรื่องปกติของงานสัมมนาเนาะแต่เอาจริงๆนี่มันงานสมาชิกสัมพันธ์ไม่ใช่เหรอแต่ว่ารูปแบบงานนี่แบบคล้ายๆงานสัมมนาเลยนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะฮะก็คือสิ่งที่ผมเกริ่นไปนิดนึงแล้วนะว่านักข่าวเนี่ยเยอะมากนะครับที่คุณเห็นภาพเนี่ยก็คือเป็นรูปหลังจากที่คุณเท้งเนี่ยไปให้สัมภาษณ์เสร็จแล้วคุณคุณจะเห็นเลยว่ารูปตอนไม่มีนักข่าวกับรูปตอนมีนักข่าวเนี่ยคือแบบคนละเรื่องตอนที่ไม่มีนักข่าวลงมานั่งเนี่ยคุณดูดิโต๊ะว่างแบบว่างเยอะมากเห็นไหม แต่พอนักข่าวเขาสัมภาษณ์คุณเท้งเสร็จอ่ะคือเต็มอ่ะเต็มเกือบทุกโต๊ะเห็นไหมดังนั้นคนที่มางานจริงๆอ่ะคือมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่เยอะเนี่ยเป็นเพราะว่านักข่าวมากกว่าซึ่งรูปทางขวาก็จะเป็นรูปที่ผมเห็นแล้วผมก็แปลกตาเหมือนกันก็คือช่วงที่คุณเท้งให้สัมภาษณ์อยู่เนี่ยปกติแล้วเนี่ยผมก็จะเห็นแต่ตอนหน้ากล้องอ่าผมก็จะเห็นภาพที่ถ่ายคุณเท้งเนาะแล้วก็เป็นหน้าคุณเท้งแล้วก็คนที่อยู่ข้างหลังถูกปะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยพอผมมางานนี้เนี่ยผมมีโอกาสได้เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังของการให้สัมภาษณ์แล้วคุณดูดิกล้องเป็นสิบอ่ะคือแบบเป็นใครใครก็เก่งไหมเป็นผมเนี่ยผมโดนให้สัมภาษณ์แล้วกล้องเป็นสิบตัวเงี้ยคือผมก็เก่งนะคือแบบจะให้ตอบอะไรนี่คือมันต้องแบบคิดหนักคิดเยอะนิดนึงอ่ะมันเหมือนเราพูดอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยคือแบบโลกรู้อ่ะดังนั้นการมาเห็นเบื้องหลังการให้สัมภาษณ์นักการเมืองเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้จะมาเห็นกันบ่อยๆนะครับแต่แต่สิ่งที่จะสื่อก็คือว่างานนี้นักข่าวเยอะกว่าที่คิดอ่ะเพราะว่าทีแรกผมเข้าใจว่ามันจะเป็นงานเล็กๆไงจากงานเล็กๆนี่ก็กลายเป็นงานใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับแน่นอนนะครับการที่ผมไปงานนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมขาดหายไม่ได้ก็คือการพบปะคนดังนะฮะผมก็ไปเจอมาหมดแล้วครับใครที่อยู่ในงานนั้นซึ่งเมื่อคืนก่อนที่ผมจะมาถ่ายแล้วก็ไปงานเนี่ยผมก็ได้ถามคนที่อยู่ในช่องแล้วว่าเออเฮ้ยเนี่ยผมจะไปเจอคุณเท้งเนี่ยมีอะไรอยากฝากถามไหมซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นก็จะเป็นการฝากการให้กำลังใจกับคุณเท้งนะซึ่งผมก็พูดไปแล้วเรียบร้อยเนาะเรื่องของการให้กำลังใจซึ่งคุณเท้งเขาก็อาจจะรับมาเยอะแล้วแหละแต่ว่าไม่เป็นไรเราพูดอีกได้ซึ่งตอนที่ผมไปเจอคุณเท้งเนี่ยผมก็บอกคุณเท้งนะว่าเนี่ยเคยเจอแล้วนะที่ Policy Fest แต่ซึ่งแน่นอนนะเขาจำผมไม่ได้หรอกไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะฮะแต่คุณเท้งเขาก็แบบอ๋อ Policy Fest ใช่ไหมซึ่งเอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้คุยกันมากนะครับเพราะว่ามันมีคนรอถ่ายรูปต่อจากผมอยู่นะผมก็เลยแบบไม่ได้คุยอะไรเยอะคุยแบบนิดๆหน่อยๆแบบนิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆอ่ะแต่ก็นั่นแหละเราก็แค่ให้กำลังใจกันเนาะอย่างที่คนในช่องฝากมาทีนี้นอกจากคุณเท้งนะฮะก็เป็นมีอีกคนนึงเนี่ยที่ผมอยากเจอมากก็คือคุณโบ๊ทเฟนทอล์กนะครับซึ่งแน่นอนว่าผมรู้ตั้งแต่ก่อนไปแหละว่าคุณโบ๊ทเนี่ยไปด้วยนะเพราะว่าเขาบอกเราเขาจะไปถูกปะซึ่งพอผมไปเนี่ยผมก็แบบเดินไปหาคุณโบ๊ทแล้วบอกเออคุณโบ๊ทขอถ่ายรูปหน่อยนะครับคือคือเราขอเขาก็ให้อ่ะแล้วผมก็ในฐานะที่ผมก็เป็นแฟนคลับติดตามช่องเฟนทอล์กมานานก็เออเนี่ยตามช่องเฟนทอล์กมาตลอดเลยคุณโบ๊ทก็แบบโอ้ขอบคุณครับเออคือคือเขาก็น่ารักดีนะเป็นคนที่แบบว่าให้เกียรติเราอะถึงแม้ว่าเราจะเป็นแค่แบบใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยมาขอถ่ายรูปใช่ไหมแต่เขาก็แบบเออน่ารักนะ ดูเขาแบบ friendly กว่าที่เราเห็นในในกล้องอ่ะแล้วก็อีกคนนึงฮะคนสุดท้ายที่ผมแอบไปถ่ายรูปมาก็คือคุณไอซ์ประกันสังคมนะฮะก็คือคุณไอซ์รัชนกนั่นแหละซึ่งก็เหมือนเดิมนะฮะไม่ได้คุยอะไรมากเพราะว่าเกรงใจเขาไงแล้วมันก็ดูเหมือนว่าจะมีคนแบบรอถ่ายรูปต่ออีกหลายคนอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะถ่ายกับคุณไอซ์ตั้งแต่งาน Policy Fest แล้วแต่คิวมันยาวเกินนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยด้วยความที่คนมันน้อยไงเออเราก็มีโอกาสได้ถ่ายเขาสักทีนะครับแน่นอนคนดังนี่เราไม่พลาดหรอกซึ่งผมซึ่งผมก็บอกคุณไอซ์ว่าเออเนี่ยชอบมากเลยนะที่ไปร้องเพลงอ่ะคือเขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะเขาก็แบบเออยิ้มหัวเราะอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งผมไม่รู้เขาคิดยังไงนะแต่ว่าแต่เรื่องประกันสังคมผมก็รู้อยู่แล้วไงผมก็ติดตามอยู่แล้วแต่ว่าที่รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็เพิ่งจะทำคลิปไปเนี่ยก็เป็นเรื่องของการร้องเพลงถูกไหมเออนั้นผมว่าเขาก็ซึ่งเขาก็น่ารักดีนะครับแล้วก็ให้ความร่วมมือขอถ่ายรูปเขาก็ให้นะครับเรียกว่าเป็นคนของประชาชนไงเอออ่ะประเด็นถัดมาสรุปภาพรวมของงานกันหน่อยนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องมีข้อดีแล้วก็ข้อเสนอแนะเนาะเอาข้อดีของงานก่อนนะฮะก็อย่างแรกเลยก็คล้ายๆ Policy Fest นะครับก็คือการได้กระทบไหล่คนดังถึงแม้ว่าคนดังมันจะไม่ได้เยอะมากเท่ากับ Policy Fest เนี่ยแต่ว่าเข้าถึงได้ง่ายมากนะครับแต่ถ้ามันเป็นงานที่แบบคนเยอะๆอ่ะบางทีอ่ะจะขอถ่ายรูปคือมันต้องต่อคิวยาวไงแต่แต่ว่างานนี้เนี่ยมันไม่ต้องต่อคิวยาวเพราะคนมันน้อยอยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะกระทบไหล่คนดังแบบว่าถ่ายลงถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็ต้องมางานเล็กๆอย่างเงี้ยแหละนะมันก็เจอนักการเมืองง่ายดีแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเป็นเรื่องที่ผมแบบประทับใจที่สุดในงานคือเรื่องของกินนะครับด้วยความที่ผมอาจจะตื่นสายนิดนึงนะแล้วก็ไม่ได้กินข้าวเช้ามาพอมาเจอของกินฟรีเนี่ยแล้วเป็นของกินที่แบบว่าค่อนข้างอร่อยเนี่ยก็คือประทับใจมากนะฮะอยากให้มีของกินแบบนี้ทุกๆงานเลยนะฮะอันนี้ดีมากเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเปิดหูเปิดตาผมได้หลายอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเห็นการทำงานของนักข่าวที่แบบขนกันมาทั้งประเทศนะฮะได้เห็นสสตัวเป็นๆได้เห็นอ่าหลายๆคนที่แบบว่าสมาชิกพรรคที่เข้ามาตามงานอะไรเงี้ยเออผมว่ามันก็เป็นงานที่เปิดประสบการณ์ใหม่นะครับใครยังไม่เคยไปเนี่ยจริงๆผมอยากให้ไปนะเพราะว่าเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆที่เราไม่ค่อยได้เห็นในชีวิตประจำวันแต่แน่นอนนะครับมีข้อดีฉันใดมันก็ต้องมีข้อเสนอแนะฉันนั้นนะครับอย่างแรกที่ผมเกริ่นมาแล้วนะก็คือเรื่องของการเดินทางนะครับเดินทางยากมากนะครับเพราะว่ารถเมล์ที่ผ่านเนี่ยมันไม่มีคือมันคงมีแหละแต่ผมแบบผมมีความรู้สึกว่าถ้าให้รอครึ่งชั่วโมงอ่ะอย่าเรียกว่ามีเลยได้สถานที่ที่มันแบบเดินทางง่ายกว่านี้เนี่ยมันจะดีมากเลยนะครับแล้วก็ข้อสองคือทีแรกเนี่ยก่อนผมจะไปงานสายใหม่มูฟเนี่ยผมก็ไปดูมาแล้วแหละว่าเออเฮ้ยปกติไองานแบบนี้เนี่ยมันจัดกันยังไงผมก็ลองย้อนไปดูประมาณสายใหม่มูฟครั้งที่แล้วคือคือครั้งครั้งที่หกเนี่ยก็เป็นการคุยพูดคุยกันในห้องเล็กๆเนาะผมก็เข้าใจว่าจะเป็นอย่างนั้นผมก็เข้าใจว่าเออมันก็เป็นคาเฟ่แล้วก็แบบโต๊ะเล็กๆแล้วก็นั่งคุยกันเป็นแบบสมาชิกพรรคกับสสนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปเข้าจริงอ่ะคือมันใหญ่กว่าที่คิดมากอ่ะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่านักข่าวมาเยอะไงพอนักข่าวมาเยอะมันก็มีคนเยอะ แล้วพอมันมีคนเยอะเนี่ยมันก็จะเริ่มไม่ใช่งานสมาชิกสัมพันธ์แล้วมันจะเริ่มเหมือนเป็นงานสัมมนาแล้วพอคนมันเยอะมากกว่าที่คิดไว้อะสมาชิกก็เลยมันไม่ไม่ค่อยได้สัมพันธ์เท่าไหร่ไงมันก็จะมีแค่ช่วงแบบถามตอบคำถามอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่งานสัมมนามีอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกสัมพันธ์สมาชิกสัมพันธ์มันต้องแบบว่ามีปฏิสัมพันธ์มากกว่านี้แต่นี่มันไม่ค่อยสัมพันธ์เท่าไหร่ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจให้เป็นแบบนี้หรือเปล่านะแต่ผมมองว่าสมาชิกมันไม่ค่อยสัมพันธ์เท่าไหร่อ่ะเออส่วนใหญ่ก็จะมานั่งฟังเขาคุยกันมากกว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานที่ผมก็รู้สึกดีที่ได้ไปนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ยก็อาจจะไปอีกอ่ะสุดท้ายนะครับขอส่งท้ายกันสักนิดนึงนะฮะอย่างแรกก็คือรู้สึกดีฮะที่ได้ไปถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปเนี่ยก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วเนาะว่าไฮไลท์เด็ดเนี่ยก็คือช่วงที่คุณหนุ่มเมืองจันทร์เนี่ยเขาสัมภาษณ์คุณเท้งเนาะซึ่งแต่ละคำถามเนี่ยก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับและคำตอบก็น่าสนใจเหมือนกันซึ่งคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเขาคุยอะไรกันแล้วคำตอบเนี่ยมันจะดุเด็ดเผ็ดมันแค่ไหนนะครับรอดูเลยนะครับทุกคำถามที่คุณอยากรู้เนี่ยมีอยู่ในคลิปนี้แน่นอนนะครับรอดูเลยซึ่งก็น่าจะประมาณนี้เนาะคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้หรือใครชื่นชอบอย่าลืมสนับสนุนรายการเข้ามาได้ที่กสิกร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สอง เก้า เก้า เข้ามานะครับห้าบาทสิบบาทเราก็ยินดีเจอคลิปต่อไปอย่าลืมกด subscribe แล้วประเทศไทยไม่เหมือนเดิมบ๊ายบาย